เอ้า กลายเป็นวิดีโอตัวนี้แหม เอาโอก็โอเนาะ ถ่ายมันหม่องนี้ล่ะสิได้ให้พี่น้องได้เบิ่งนำ แห้งสนิทเลยค่ะบ่ ข่อยบ่อยู่บ้านหลายมื้อเนาะข่อยตากไว้ตากผึ่งลมไว้เลยข่อยเอาอันกระด้งประกบกัน ข่อยก็ตากไว้ในบ้านจั่งซี้ล่ะมันลมทะเลมันโกกเนาะแห้งแห้งนะ เดี๋ยวข่อยสิส่งไปให้น้องน้อยข่อยหรอกค่ะ แห้งดีขนาดพี่น้องเอ้ยแซ่บหอมหอมขนาด หอมคัก หอมค่ะหอมหน่อไม้หอมหน่อไม้ตาก หอมหน่อไม้ตากค่ะพี่น้องเนี่ยอันอันนี้เฮ็ดกินได้เลยเด้อค่ะเนี่ยเอาไปแช่น้ำ แช่น้ำแช่น้ำเสร็จก็เอาไปซุป หรือพวกเจ้าสิเอาไปต้มจักหน่อยก็ได้แต่ว่าข่อยต้มมันจืดเบิดแล้ว ข่อยต้มอย่างจืดเลยแบบข่อยกะว่าน้องข่อยกินได้เลยบ่ต้องต้มอ่ะ น้องข่อยบ่ต้องต้มเลยไปนี่มันให้มันไปแช่น้ำสองหน่อก็พอซุปแล้วค่ะนี่บ่แม่นหน่อน้อยๆเด้หน่อบักใหญ่เนี่ย เดี๋ยวจักหน่อเนาะนี่หนึ่งสอง สาม โอ้ยได้หลายอยู่ดอกเป็นสิบพู้นล่ะ เนาะผู้เฒ่า